สวัสดีค่ะ อัปเดตรถเข้าใหม่กับน้องบัวใบใบบัวสามสิบแปดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอาเก๋งเล็กประหยัดน้ำมันมาฝากพี่จ๋าค่างวดเบาสบายมากไม่เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ กับเจ้า Nissan March นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เปิดราคาขาย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์พี่จะผ่อนอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทตลอดสัญญา คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ จะบอกว่าผู้ชายก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับดีนะ เป็นเครื่องเล็กนะคะ พี่จ๋าเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายแน่นอนนะคะ เจ้าตัวนี้เอาอยู่เลยนะคะ แต่ว่าสีรถเนี่ยออกจากคิคุอาโนเนะไปนิดนึงนะ ใครชอบสีฟ้านะคะ จัดได้เลยนะ รถโดเรมอนนะพี่นะ ตาไฟนะคะ ใสๆแบบนี้เลยนะ น้องหน้ากบนะคะ Nissan March คันนี้มาจากจังหวัดแพร่นะคะ พี่จ๋า แล้วก็นะคะแม็กนะพี่อันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเขาอะชอบโดเรมอน เพราะว่าตัวรถเป็นสีฟ้าใช่ไหม เขาก็จะติดนะคะ ลายเกี่ยวกับการ์ตูนโดเรมอนมานะคะ เดี๋ยวเราดูแลเรื่องเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องล้อกระทะให้แล้วกันนะ แล้วก็นะคะมีคิ้วกันสาดให้นะคันนี้ ตัวรถเนี่ยเป็นสีฟ้าทั้งคันเลยพี่จ๋า เอามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ก็ไม่พ้นกับโดเรมอนนะคะ ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ เกียร์ออโต้นะคะ เหยียบเบรก บิดกุญแจติดเลยนะคะพี่จ๋า คันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ กระจกมองข้างปรับข้างนะคะ พี่จ๋าจะได้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะ แอร์แบ็กมีสองลูกนะคะ มีตรงพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ อย่างที่บอกว่าขับง่ายมากๆเลย ฟังก์ชันเป็นวิทยุนะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ นี่มีสองระบบให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะคะ เป็นความเย็นฝั่งนี้ก็เป็น heat เพื่อเพื่ออากาศหนาวจัดนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็เบรกเป็นเบรกมือเบาะผ้ารอบคันหลังคานะคะสะอาดสะอ้านมีการเจิมมานิดเดียวนะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะ ที่บังแดดมีกระจกหนึ่งข้างนะคะ ด้านคนขับนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ดู body รถสักนิดหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะ body รถนะคะ เดิมโรงงานสีเดิมโรงงานและประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขซีตัดต่อเลขตัวถังมาแน่นอนนะคะ พี่แล้วก็นะคะน็อตนะคะร่องแก้มประตูนะคะเดิมๆนะ ไป โอ้กระโปรงค่อนข้างที่จะขึ้นสูงหน่อยนึงนะคะเมื่อกี้ อ่ะ นี่จ้านะคะ ห้องผู้โดยสารก็นั่งได้นะคะ ประมาณสองคนถ้าตัวเล็กหน่อยก็สามคนนะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็ด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้นะคะคันนี้นะ ติดสติกเกอร์เดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะ เดี๋ยวถอดออกให้ละกันเนาะ คันนี้เป็นเก๋งห้าประตูเบาะพับได้นะคะพี่แล้วก็รับประกันนะคะ ว่ารถไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้เลย อยากรู้ว่าเติมอะไรนะคะ ให้เปิดฝาถังนะคะคันนี้เติมเบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะคะได้นะจ๊ะ อ่ะนี่ให้ดูรอบคัน อันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ เปิดเปื้อนกราบขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าให้ดู body รถทั้งสองฝั่งนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคมชัดเจนนะคะ เดี๋ยวดูโอ้ขอโทษค่ะ คู่มือ เออแทมเทเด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 มเทเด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 มคู่มืออยู่ไม่ครบไม่เป็นไร ไม่มีผลต่อการใช้งาน หนูดูแลให้นะคะ มีหลังการขายนะพี่นะ เอ ซี ซี Service นะคะ ดูแลนะคะหนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลเมตร หรือสองปีสองหมื่นกิโลเมตรนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องอยู่นะ เครื่องเล็กนะ เป็นเครื่องสามสูบนะคะ คันนี้แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะพี่นะ นี่เลย อยู่นะคะ ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่รถผีรถเถื่อน แบตเตอรี่เก่าหนูเปลี่ยนให้ระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นเบรก เอ บี เอส ด้านในนะจ๊ะพี่จ๋า ฝากระโปรงนะคะ มีสติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ครบเลย ก็ใครกำลังมองหานะคะ เก๋งสีสันสดใสสีพาสเทลแนะนำคันนี้ได้เลยงวด สี่พันสามร้อย บาทตลอดสัญญา เบอร์โทรปักหมุดให้แล้วด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนจ้า